คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้จะชวนคุณผู้ชมทำสลัดกันค่ะ เป็นสลัดที่เพื่อสุขภาพสุดๆ เป็นสลัดที่ชื่นชอบตั้งแต่เด็กจนโตคือสลัดมันฝรั่งนั่นเอง หลายคนอาจจะหัวเราะว่าโอ้โหสลัดมันฝรั่งนี่ความสุขของเด็กอ้วนเลย ใช่ แล้ววันนี้จะเป็นเด็กอ้วนที่ยิ้มแก้มปริ เพราะว่าสลัดมันฝรั่งของนานาเนี่ยนะ จะเป็นสลัดมันฝรั่งกรอบอะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเตรียมมันฝรั่งเนี่ยนะคะ ล้างเปลือกให้สะอาดใช้ทั้งเปลือกต้มจนสุกเวลาต้มใส่เกลือไปด้วยนะ มันจะได้มีรสชาติในเนื้อมันฝรั่งของเรา ใส่ลงไปในถาดแบบนี้ จากนั้นก็เอาส้อมของเราเนี่ยแหละค่ะ กด พยายามกดให้ตัวเปลือกเนี่ยนะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้ กดอย่างนี้ลงไป เราจะเอามันฝรั่งของเราไปอบทั้งถาดอย่างนี้เลยค่ะคุณ เราก็จะได้ตัวมันฝรั่งกรอบๆออกมาเลย แล้วเปลือกข้างบนก็จะกรอบ แล้วก็มีรสชาติหอมๆด้วย เพิ่มกลิ่นหอมๆด้วยพริกไทยป่น วันนี้ใช้เกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิค่ะเชื่อไหมเกล็ดขนมปังชุบทอดไม่จำเป็นต้องเอาไปทอดอย่างเดียวนะ คุณเอามาโรยแล้วก็อบใน air fryer เขาจะได้ texture ที่กรุบกรุบกรอบกรอบเพิ่มความอร่อยให้กับสลัดมันฝรั่งกรอบของคุณอีกเยอะเลยล่ะ เราต้องมีน้ำมันนิดหนึ่งนะคะ ลงไปเพื่อให้ตัว มันฝรั่งของเราเนี่ยกรอบกรอบวันนี้เนี่ยใช้เป็นนี่ค่ะ น้ำมันขวดเนี่ยเป็นน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตรามรกตเราจะใช้น้ำมันขวดเนี้ยทำมายองเนสด้วย เราก็นำเข้า air fryer ค่ะ อบจนกระทั่งตัวมันของเรากรอบสักครู่เดียวเอง หลังจากเราเอามันฝรั่งของเราเข้า air fryer แล้ว เรามาทำตัวมายองเนสกันค่ะตัวนี้เป็น base มายองเนสเนาะซึ่งคุณสามารถเอาไปต่อยอด จะเอาไปจิ้ม dip กินเลยก็ได้ จะทำสลัดต่อก็ได้ อันนี้เป็นสูตรมายองเนสที่ไม่หวาน ออกเปรี้ยวๆนำ เพราะว่านานาใช้น้ำส้มสายชูค่ะ จะปรับเป็นมะนาวก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ตัว น้ำส้มสายชูลงไป เกลือป่นเสริมไอโอดีนค่ะ และไข่ไก่ อันนี้ใช้เป็นไข่แดงสองฟอง ส่วนผสมเข้ากันแล้วค่อยๆหยอดน้ำมันลงไปน้ำมันที่เลือกใช้สำคัญมากค่ะวันนี้นะคะทำสลัดนานาก็เลยเลือกใช้เป็นน้ำมันตัวนี้น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันตรามรกตค่ะเขาเป็นน้ำมันที่สกัดมาจากดอกทานตะวันมีลักษณะใส ไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นเวลาคุณเอามาทำสลัดหรือทำมายองเนสเนี่ยเขาก็จะไม่มีกลิ่นของน้ำมันมากวนใจนั่นเอง ค่อยหยอดลงไปนะทีละนิดหนึ่งแล้วก็ตีต่อตลอดเวลา ได้เนื้อข้นแบบนี้เลยเนี่ยเนื้ออย่างนี้อร่อยเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะเก็บเนี่ยนะคะก็เลือกภาชนะที่ฆ่าเชื้อทำความสะอาดแล้วไม่มีน้ำเกาะอยู่ข้างในแห้งสนิทใส่ลงไปปิดฝาเข้าตู้เย็นได้นานาแนะนำเก็บไว้ได้สัปดาห์หนึ่งค่ะในตู้เย็นนะ มันฝรั่งอบกรอบๆของเราได้แบบนี้ละคุณดูสิเปลือกก็สวยแล้วก็มีเกล็ดขนมปังสีแบบนี้อ่ะนานาโกยตัวมันฝรั่งกรอบของเราลงไป ได้มันแล้วตักมายองเนสของเราค่ะใส่ลงไป ตัวสลัดมันฝรั่งของนานาเป็นสลัดแบบไทยเฮิร์บส์แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยเอจะบอกว่าสูตรนี้อร่อยมากอยากให้คุณลองเอาไปทำกันเลยละวันนี้น้ำปลาร้าที่นานาเลือกใช้เนี่ยนะคะเป็นน้ำปลาร้าปรุงรสฝาเขียวตราอ้อนต้อนสุวรรณหลายๆคนจะมีภาพจำที่ไม่ค่อยดีกับน้ำปลาร้าแต่อยากจะบอกเลยว่าน้ำปลาร้าปรุงรสตราอ้อนต้อนสุวรรณเนี่ยนานากับคุณพ่อไปดูถึงโรงงานเขาเลยสะอาดมากๆที่สำคัญกลิ่นของเขาเนี่ยอยากให้คนที่ไม่ทานปลาร้าเปิดใจได้เลยเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ไม่คาวแล้วก็เอามาทำเมนูอะไรก็อร่อยอันนี้การันตีจากนานาคนที่ไม่ทานปลาร้า น้ำปลาร้าปรุงรสฝาเขียวตราอ้อนต้อนสุวรรณเนี่ยนะคะเพิ่มความเข้มข้นให้กับรสชาติอาหารหอมนัวๆเรียกได้ว่าอร่อยมากเลยอ่ะใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่มายองเนสแล้วใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปเลยค่ะนานามีต้นหอมนะคะ ผักชีลาวค่ะเดี๋ยวเก็บเอาไว้นิดนึงสำหรับโรยหน้าหอมแดงซอย กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะเอาไปต้มจนกระทั่งนุ่มจากนั้นเนี่ยนะเอาไปทอดค่ะถ้าไม่อยากทอดใส่ air fryer แบบนานาก็ได้เนี่ยห่อแบบนี้ซื้อไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะตั้งน้ำเดือดๆใส่กุนเชียงตามจำนวนที่ต้องการลงไปปิดไฟเลยค่ะทิ้งเอาไว้จนกระทั่งน้ำเย็นสนิทกุนเชียงตัวนั้นจะนุ่มพอดีสาเหตุที่แนะนำให้เอาไปต้มเพราะกุนเชียงที่เราทำกันเนี่ยนะคะกุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยเนื้อเยอะมันน้อยไม่ใส่ดินประสิวไม่ใส่สารกันเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อของเขาจะค่อนข้างแข็งเมื่อเทียบกับกุนเชียงทั่วไปตามท้องตลาดค่ะใส่เครื่องลงไปเสร็จแล้วตามด้วยข้าวคั่วหอมๆพริกป่นนะคะชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยวันนี้เผ็ดพอดีพอดี เคล้าเลย กลิ่นตรงนี้คือ หอมมากนานาเปลี่ยนจากสลัดมันฝรั่งที่ใส่เบคอนกรอบๆมาใส่กุนเชียงกรอบแทนแล้วก็เปลี่ยนจาก herbs ของฝรั่งเนี่ยนะคะมาใส่เป็น herbs ไทยอยากให้คุณลองเอาสูตรนี้ไปทำอ่ะมาง่ายเสร็จละจะเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราใช้กุนเชียงหมูมินิค็อกเทลตราอาจารย์ยิ่งศักดิ์โรยหน้าข้างบนนิดนึงนะคะต้นหอมซอยค่ะ หอมแดงนิดนึงนะคะ ผักชีลาว ข้าวคั่วค่ะโรยข้างบนนิดนึงนะเราจะให้รสชาติกรอบๆหอมๆและสุดท้ายเพิ่มพริกขี้หนูแห้งทอดหั่นแฉลบลงไปข้างบนนะคะ เขามีความหอมเฉพาะตัวที่สำคัญเวลาเคี้ยวเข้าไปนี่ เหมือนเจอระเบิดอะแล้วเราว่าเราชอบมากระเบิดแบบนี้สะใจ สลัดมันฝรั่งกรอบแบบไทยๆของนานาวันนี้เรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่าสูตรนี้อยากแชร์มากๆเลยเพราะว่าสลัดมันฝรั่งทั่วไปเนี่ยนะก็จะเสิร์ฟแบบเมนูมันๆหอมๆจะหอมมายองเนสหอมสลัดครีมแบบฝรั่งฝรั่งใช่ไหมแต่คุณเชื่อไหมลองเอามา twist ใส่เครื่องปรุงรสแบบไทยๆใส่สมุนไพรแบบไทยเนี่ยนะเป็น side dish ที่กินคู่กับไก่ทอดก็อร่อยกินคู่กับอะไรก็อร่อยอร่อยจนอยากจะให้ทุกคนลองเอาสูตรนี้ไปทำกันเลยล่ะค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นขนมทานเล่นนะที่ดีต่อสุขภาพด้วยเนาะเพราะว่าตัวสาหร่ายก็มีไฟเบอร์งาก็จะมีคุณค่าเยอะเลยที่สำคัญทำง่ายอร่อยด้วยนะครับ
เมนูสาหร่ายงากรอบที่เป็นขนมทานเล่นของอาจารย์เมย์และเท็ดดี้เนี่ยทำเสร็จแล้วเก็บไว้ทานเล่นกันได้ด้วยคุณผู้ชมรอติดตามชมสักครู่เดียวนะแต่ตอนนี้นานามีหนึ่งเมนูที่น่าสนใจไม่แพ้กันของผลิตภัณฑ์ตราโลโบมาฝากค่ะ
อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ อยากกินแหนมหูหมูเคี้ยวกรุบๆกันไหมคะคุณผู้ชม วันนี้เรามีสูตรเด็ดทำเองได้ แค่มีผงทำแหนมเครื่องปรุงสำเร็จรูปซองนี้ ซองเดียวที่จะรังสรรค์แหนมหูหมูออกมาอร่อยอย่างง่ายๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ กับเมนูแหนมหูหมู เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่เนื้อหมูบดลงในภาชนะตามด้วยหูหมูต้มหั่นบาง และหนังหมูต้มหั่นบาง โรยด้วยผงทำแหนมตราโลโบ เคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ข้าวเหนียวนึ่งสุกและกระเทียมสับหยาบ เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง นำแหนมที่เตรียมไว้ใส่ใบตอง วางพริกขี้หนูสวน ห่อให้แน่น พักไว้ในอุณหภูมิห้อง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ เมื่อครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้ว นำออกมาย่างจนสุกหอม รับประทานกับพริกขี้หนูแดง หอมแดง มะนาว ผักกาดหอม ขิง และถั่วลิสงทอด พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูแหนมหูหมู เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้แหนมหูหมูสูตรเด็ดอร่อยๆ แค่มีโลโบ ผู้รู้จริงในการปรุงอาหาร ก็ทำให้เมนูธรรมดาธรรมดา อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์แล้วเลยค่ะ